สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องขออภัยพัดลมกับไฟนะคะ มันอาจจะไม่ได้perfect เท่าไหร่ คือเจนอยากจะมาเล่านะคะ เป็นอุทาหรณ์ เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมเจน เมื่อวานเนี้ยค่ะ จริงๆตัดสินใจอยู่นานนะคะ ว่าจะเล่าดีไหม ควรจะเล่าไหม แต่ว่าเล่าดีกว่า เผื่อใครที่เจอประสบการณ์เดียวกับเจนจะได้ระมัดระวังตัวค่ะ คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เจนนะไปฝากเงินที่ตู้ธนาคารแห่งหนึ่งในห้าง แต่ว่าเขาก็มีธนาคารของเขานะคะ ซึ่งก็เป็นตู้หน้าธนาคารของเขา ทีนี้ปรากฏว่าเจนไปฝากรอบแรก เครื่องนับเงินนะคะ เขาก็เด้งออกมาเงินที่เหลือ บอกว่าระบบขัดข้อง ทีนี้เจนก็เริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมถึงระบบขัดข้อง จริงๆมันจะมีสัญญาณเตือนนะคะว่าให้เรารู้แบบเหมือนเขม็งๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอเป็นฝากรอบที่2เนี่ย ปรากฏว่าตู้เกิด error ค่ะ แต่ยังดีที่ปริ้นสลิปออกมาได้ แล้วโชคดีไปกว่านั้นคือธนาคารอ่ะเขายังเปิดอยู่ ซึ่งมันอยู่ในเวลาที่แบบไม่ได้มืดมาก สิ่งที่เจนอยากจะเตือนเพื่อนๆคืออ่ะขอเล่าก่อนนะคะ พอสลิปออกมาเจนก็ไปแจ้ง เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในธนาคารว่าเครื่องเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าเงินเจนอยู่ในนั้น แล้วเครื่องทำการปิด แล้วก็ขึ้น ในจอว่าเครื่องขัดข้องขออภัยประมาณนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งเจนว่าให้ ดำเนินเรื่องตรงนี้เลย แล้วอีกท่านนะคะ เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งอ่ะเขาก็ไปไขตู้เพื่อนำเงินออกมา ส่วนเจ้าหน้าที่ที่คุยกับเจนอยู่อ่ะเขาก็เลยทำเรื่องตึ๊ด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 คนต่อไปที่เขารอคิวจะฝากเงินทางตู้เนี่ยเขาก็พนักงานเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าให้มาฝากตรงหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยต่อไปนี้ เพราะว่าเหมือนเครื่องเนี่ยจะมีปัญหา ปรากฏว่าเจนก็แจ้งว่าเงินเนี่ยติดเท่านี้ พนักงานเขาก็เลยไปเอามาว่าเงินเนี่ยถูกต้องที่ตามที่เจนแจ้ง สิ่งที่เจนอยากจะเล่านะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้เพื่อนๆ ความเสี่ยงมันสูงมากนะคะ การฝากเงินที่ตู้ธนาคารไม่ว่าจะธนาคารใดก็แล้วแต่นะเพื่อนๆคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในขณะนั้นที่เราฝากอะสมมุติเราไปคนเดียว แล้วธนาคารสาขาเขาปิด เพื่อนๆคิดดูว่าเงินอยู่ในนั้น เราจะต้องทำยังไง ถ้าเราโทรแจ้งกว่าจะติดกว่าเรื่องจะดำเนินการเงินเรายังอยู่ในนั้น เราจะไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราอะไปฝากเงินแค่คนเดียว คือเราไปฝากเงินคนเดียว แล้วใครจะดูเงินเรา ถ้าเกิด อยู่ดีๆ ฝาตู้ของตู้รับฝากเงินอัตโนมัติเปิดขึ้นมาแล้วเงินอะคือเงินอะอยู่ในนั้น แล้วคนเอามาเอาเงินเราอะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ มันก็ไว้ใจใครยากแล้วอย่างหนึ่งคือเจนอยากจะออกมาเตือนเพื่อนๆว่าถ้าเกิดว่าเราอะอยาก make sure เลยอะให้เราไปฝากที่เคาน์เตอร์ในธนาคารเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอะไปฝากนอกสาขา วันดีคืนดีเครื่องเกิดมีปัญหา error ขึ้นมา แล้วในจังหวะนั้นพอดีพอดีธนาคารสาขาที่อยู่ตรงนั้นปิดถึงเวลาทำการปิดเราจะลำบากมาก แล้วเงินเราอ่ะใครจะรับผิดชอบ เพื่อความปลอดภัยอ่ะเจนแนะนำนะคะเพื่อนๆให้เรามั่นใจให้เราสบายใจคือไปฝากหน้าเคาน์เตอร์ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคนเยอะเหลือเกินเราไปฝากวันอื่นก็ได้ เพื่อ make sure ว่าเงินเราจะปลอดภัย แล้วอีกอย่างหนึ่งการฝากในห้าง ในห้างก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไปฝากในห้าง แล้วเกิดในห้างเขาปิดเวลาทำการเจ้าหน้าที่เขากลับบ้านกันหมดแล้ว แล้วเราไปฝากเงินในเวลาที่คนเขาแบบพนักงานเขาไม่ได้อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ลำบากอีกค่ะ เราจะแจ้งเราจะอะไรอีก แล้วเดี๋ยวห้างก็จะปิดอีก อันนี้ก็จะวุ่นวายกันไปใหญ่ เจนเลยอยากจะมาแนะนำนะคะเพื่อนๆ เราประสบการณ์จริงและตรงเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะว่าจริงๆอะเงินจะมากจะน้อยมันก็คือเงินของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกว่าเราจะหามาได้แล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ยแล้วเกิดสถานการณ์แบบนี้ด้วยเนี่ยอยู่ดีๆเครื่องอัตโนมัติเนี่ยมีปัญหาปิดไปเฉยเลยอะเงินเราที่อยู่ในนั้นน่ะใครจะรับผิดชอบคะทุกวันนี้คือความปลอดภัยในรูปแบบของการฝากเงิน หรือการมีทรัพย์สินอยู่ติดตัวหรือสินทรัพย์ติดตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยแล้ว ก็อยากจะออกมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ make sure หรือเพื่อความสบายใจให้ไปฝากที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเงินเรา และเพื่อสุขภาพจิตของเราจะได้ไม่แย่ ตอนนั้นที่เจนเกิดวิกฤตนะคะ ก็คือแบบใจเจนไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะ เพราะว่าเราอะไม่ค่อยมีเงิน แล้วจังหวะที่เราไม่ค่อยมีเงิน แล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดดูดิเขาเรียกว่าอะไรคะสวยซ้ำสวยซ้อน คือเจนก็เลยรู้สึกว่าเออฟ้าจะเล่นตลกอะไรกับเราหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตก็คือช่วงวิกฤตนั้นนะเกิดวิกฤตอะไรหรือเกิดอะไรที่ทำให้เราหน้าซีดหน้ามืดอะเราก็มักจะแบบเฮ้ยดวงไม่ดีหรืออะไรหรือเปล่า แต่เราลืมไปว่าบางทีอะเราควรที่จะรอบคอบกว่านี้ แล้วสิ่งที่เจนนำมาแชร์กับเพื่อนๆเจนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่เกิดเหตุการณ์เดียวกัน หรือยังไม่เกิดและคิดว่าโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสูงกับทุกคน หรือโอกาสที่เกิดขึ้นกับทุกคนเนี่ยมีเหมือนกัน ก็พูดคุยกันได้แชร์กันได้นะคะ เจนขอไม่ระบุธนาคารนะคะ เพราะว่าอาจจะเสื่อมเสียได้ เพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยมันก็มีทุกธนาคารที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนได้นะคะ แล้วก็แชร์ไปกับเพื่อนๆที่แบบว่าเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่โดนเหมือนเจนนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ